ไม่ว่าคุณจะเกลียด คุณจะโกรธคุณจะแค้นอะไรกันมากมายเนี่ย แต่ในวันที่มันอยู่ในภาวะวิกฤตเนี่ยนะ การจะรบพุ่งจะเกิดกันไหม ฝั่งไหนจะมาอยู่กับไทยฝั่งไหนจะไปอยู่กับเขมรถ้าไม่มีการรบกัน จะเป็นยังไงวันนี้คือเราไม่สามารถพยากรณ์คำตอบหลังสงครามได้ถ้ามันมี เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันต้องการคือความสามัคคีของคนในชาติเดียวกัน
อืม
อันนี้มันสำคัญ เอ่อถ้าในภาวะวิกฤตแบบนี้แล้วคุณยังเล่น เล่นในสิ่งที่มันเป็นปกติ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ความนิยมในหมู่ประชาชนต่อผู้ดำเนินการเนี่ยมันก็จะลดลงเพราะว่า ขณะที่ ประเทศมันต้องการความเป็นปึกแผ่น แต่คุณกลับมาสร้างสถานการณ์กันไปเองเนี่ย ผมว่ามันทำให้ศรัทธาในหมู่ที่เขามีต่อกลุ่มคนกลุ่มกลุ่มก้อนนี้มันลดลง แล้วยิ่งถ้าเผื่อว่าผู้ที่ รวมกลุ่มกันเนี่ย เป็นคนหน้าเก่าดั้งเดิมมาตั้งแต่ สิบเจ็ด สิบแปด ปีที่แล้ว แล้วก็เปิดศึกสงครามถาวรกับกลุ่มกับคุณทักษิณ ทั้งที่คุณทักษิณไม่ใช่นายกคือลูกสาวเขาเป็น แล้วก็ เป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง โดยเสียงส่วนใหญ่ในรัฐสภา ความชอบธรรมในการเป็นรัฐบาลของเขาเนี่ยในรูปแบบเนี่ยมันมีอยู่ โดยประชาชนเนี่ยผ่านตัวแทนคือสสจำนวนที่มากเกินกึ่งในสภา สร้างรัฐบาลนี้ขึ้นมาเนี่ย มันมีความชอบธรรมในรูปแบบของมัน เอ่อก่อนที่เราจะไปวิจารณ์ว่าอุ๊งอิ๊งเหมาะไม่เหมาะอะไรต่ออะไรก็ตามแต่เนี่ย ผมก็อยากจะถามว่า เราก็รู้กันโดยบริสุทธิ์ใจว่าอุ๊งอิ๊งเนี่ยเป็นนายกเป็นลูกทักษิณ พรรคการเมืองนี่เป็นพรรคของทักษิณไม่ใช่พรรคของลูกทักษิณ นะเพียงแต่ว่าทักษิณให้มรดกหรือให้ความสำคัญกับ ญาติของเอ่อกับเอ่อสายโลหิตของเขาเนี่ยมากขึ้นมันก็ไม่มันก็ไม่ต่างกับที่อื่นที่เขาทำกันว่าจะบุชจูเนียร์บุชซีเนียร์ มันก็เป็นอย่างนั้นมาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นว่าวันนี้ การออกมา แสดงเนี่ยความ ไม่สามัคคีเนี่ย มันลำบากที่จะได้รับการสนับสนุนจากประชาชนเพราะว่า มันเป็นการเดินทางที่ ไม่สมบูรณ์แบบบกพร่อง นะแล้วก็ มันทำให้ทุกคนมองว่าเห็นกับตัวเกินไป เห็นกับอารมณ์เกินไป แล้วก็เป็นอคติ เป็นอวิชชา ผมว่าวันนี้เป็นเป็นวาระที่ไม่ถูกต้องที่ที่จะทำเรื่องแบบนี้ ส่วนการที่คุณจะเปลี่ยนแปลงคุณเอ่อคุณอุ๊งอิ๊งไปด้วยเหตุผลหนึ่งสองสามสี่ห้าในวันข้างหน้าเนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่ควรเกิดขึ้นในภาวะปกติ นะแล้วก็คุณสงวนไทยทาวันนี้ทุกคนต้องมองไปที่ว่าเราจะ เอ่อ เราจะ จัดการหรือเราจะป้องกันตัวจากสิ่ง จากสงครามนี้ยังไงถ้ามันเกิดขึ้นจากการ เอ่อเราลุกรานเขาหรือว่าเขาลุกรานเราตรงนี้ต้องให้ชัดก่อน นะแต่ในรูปแบบที่มันไกลมันในในรูปแบบที่ปรากฏเนี่ย ใครก็ตามที่ขุดบังเกอร์เนี่ยพอจอบแรกมันลงไปในดินเนี่ย เขาก็ชั่วแล้วเขาก็ผิดพลาดแล้ว เขาก็แสดงเจตนาแล้ว ไม่ใช่เราแน่นอนนะ ถ้าเราเป็นคนขุดบังเกอร์น้ำเพาะแล้วให้ให้เขมรมาใช้มันไม่ใช่แน่นอนใครขุดคนนั้นใช้เพราะภาพมันชัดอยู่แล้วว่าวันนี้ ฮุนเซนเนี่ย เขาต้องการอะไรแน่นอนสุดการที่เขาเป็นนายกรัฐมนตรีมาแล้วสี่สิบกว่าปี ยกบ้านเมืองให้กับลูกชายสืบต่อเป็นคนมีฐานะมั่งคั่งมั่งมีเนี่ยเขาไม่อยากเกิดสงครามกับที่ดินที่เป็นป่ารกร้างว่างเปล่านะ เขาไม่ไม่ปรารถนาตรงนั้นอ่ะ มันก็ต้องมองไปว่าคุณเซนทำเพื่ออะไรก่อน แต่นี่ถ้ามองว่าเพื่ออะไรเนี่ย ตัวอย่างของซีเรียก็มีแล้วนะ ประธานาประธานาธิบดีที่ครองอำนาจมาสี่สิบปีจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานเขาก็โดนกบฏภายใน และมีการต่อสู้ภายในจนว่าต้องต้องลี้ภัยไปอยู่ รัสเซีย เพราะฉะนั้นในในพนมเปญเองในเขมรเองในวันนี้เองเขาก็มีเรื่องพวกนี้อยู่ เรื่องที่เขาจะต้องการที่จะเผชิญกับ ความไม่พอใจในประเทศของเขา ฮุนเซนวันนี้ไม่กล้ามีพรรคฝ่ายค้าน เพราะถ้าเขามีพรรคฝ่ายค้านเนี่ยเขาก็จะแพ้เลือกตั้งทันที นะประชาชนจำนวนมากก็จะไม่เอาพรรคเขาหรืออาจจะครึ่งต่อครึ่งเขาแล้วเนี่ย ฮุนเซนได้มาหกสิบกว่า ขณะที่ฝ่ายค้านได้มาห้าสิบกว่ามันใกล้กันมากจนเขาต้อง ยุบพรรคฝ่ายค้านวันนี้กัมพูชาไม่มีพรรคฝ่ายค้านนะที่เป็นตัวตน แล้วสมรังสีเองก็หนีไปอยู่อเมริกา นะพยายามจะเข้ามาตอนพยายามจะเข้ามาผ่านไทยแต่เราก็ไม่รับเพราะเราก็ห่วงสัมพันธไมตรีระหว่างเรากับกัมพูชาเราก็ไม่รับ แต่ ถ้าอเมริกันเขาสามารถเปลี่ยนแปลงการเมืองในพนมเปญได้สมรังสีก็คือคนที่จะเป็นประธานาธิบดี ในระบบของเขา ซึ่งอเมริกันก็จะได้เวียดได้กัมได้กัมพูชาโดยมาเป็นมาเป็น เพื่อน ร่วมรบกับจีนเลย ในสงครามที่ในในสงครามการค้าที่เขามีอยู่ เอ่ออเมริกันทำสำเร็จแล้วที่ฟิลิปปินส์ ดูเตเต้เนี่ยไม่เอาอเมริกาไปเอียงทางจีน ในสุดดูเตเต้ก็หลุดไปแล้วก็มาคอส ซึ่ง เอ่อตอนพ่อมาคอสและอีเบดามาคอสเนี่ยลี้ภัยจาก เอ่อจากไอ้ฟิลิปปินส์ไปก็ไปอยู่อเมริกา ไปอยู่ฮาวายวันนี้ลูกของมาคอสกลับมาแน่นอนที่สุดวันนี้ฟิลิปปินส์เอียงข้างอเมริกันแบบ เต็มรูปแบบ นะ วันนี้ถ้าเขามาได้ กัมพูชาไปอีก มันก็ทำให้เขาอเมริกันเนี่ยได้เปรียบเข้าไปอีกในการปิดล้อมจีน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เห็นในฮุนเซนเนี่ยเขาอาจจะมองเห็นว่าขณะนี้อเมริกันเนี่ย เข้ามาแทรกแซงการเมืองเพื่อจะเปลี่ยนแปลงอำนาจเหนือกัมพูชา การเปิดสงครามกับไทยเนี่ยหรือการทำท่ามาจะเปิดสงครามกับไทยเนี่ยก็อันแรกสุดเนี่ยก็เป็นการเรียกกระแสความนิยม ให้พุ่งมาสู่ตัวเขา มาสู่ตระกูลเขา อันที่สองก็คือว่าเขาสามารถเอาอาวุธ สำหรับการทำสงครามคืออาวุธที่ ที่ร้ายแรงในประเทศเขาเนี่ยมาไว้ในอุ้งมือของรัฐบาลซึ่งมีฮุนมาเน็ต เป็นนายกรัฐมนตรีมันเป็นการเรียบอาวุธเนี่ยคือการเก็บอาวุธมาไว้ที่ที่เดียวนะ เพราะนั้นเราก็ดูว่าเลยจากนี้ไปเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงทางกำลังรบมีการเปลี่ยนแปลงทางอำนาจรัฐในกัมพูชาหรือไม่ สำหรับผมคิดว่า มันต้องเกิดขึ้นและนั่นคือเหตุผลที่เอ่อที่ฮุนเซนแสดงอาการ เอ่อกระหายสงครามกับเราซึ่งซึ่งมันเป็นไปไม่ได้แล้วฮุนเซนรบมาตลอดชีวิตเขารู้เลยว่าเขาไม่มีวันชนะกองทัพไทยไม่ไม่ว่าด้วยอะไรก็ตามแต่ ด้วยกำลังอาวุธด้วยกำลังคนด้วยกำลังทางเศรษฐกิจด้วยกำลังการสนับสนุนจากคนร่วมโลกเขาก็รู้เขาไม่มีทางชนะเรา แต่ทำไมเขาถึงทำมันก็ต้องเอาใจไปว่าเพราะเขามีเหตุผลของเขา นะฮะ เพราะนั้นการที่กองทัพเรามีการตื่นเต้น เอ่อต้องการเป็น alert alert เต็มที่ป้องกันตัวทุกแบบมันก็มองไปแล้วมันก็เกินกว่าเหตุ เกินกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นแต่โอเคเราก็เข้าใจแหละกองทัพเราก็ถูกถามตลอดว่าทหารมีไว้ทำไมทหารมีไว้ทำไมเพราะฉะนั้นอาการที่ฮุนเซนแสดงเอ่อพละกำลังกับเรา คำตอบของกองทัพก็จะก็เอาไว้ป้องกันประเทศไง เอาไว้ป้องกันชายแดนไงเอาไว้ป้องกันการลุกรานไงแต่เราไม่มีสิทธิ์เลยจะพูดว่า เขมรจะลุกรานไทยนะ มันไม่ใช่ว่าวันนี้นะมันมาตลอดตั้งแต่เป็น แปดร้อยปีมาแล้วมั้งนะ
เอาแล้วทำไมเขายั่วยุล่ะพี่
นี่ นะก็ว่าถ้าเราถูกพม่าตีจนกระจอกก็ง่อยจนถ้าจะแพ้กันเมื่อไหร่เขมรก็จะเข้ามาทีหนึ่งจากนั้นก็จะอยู่ใต้อาณาสยามยุทธไปอยู่ยาวนานปกครองกันมายาวนานถ้าไม่มีฝรั่งเศส เข้ามาล่าในอาณานิคมเนี่ยผมยังไม่รู้เลยว่าประเทศกัมพูชาอยู่ที่ไหน
อืม
เพราะว่าผมก็เชื่อว่าเวียดนามก็ต้องเอาไปฝั่งหนึ่งไทยก็คงต้องเอาไปฝั่งหนึ่งเพราะเราเนี่ย ประเทศไทยเนี่ยเคยรบกับเวียดนามมาแล้วในแผ่นในในแผ่นดินลาวกับแผ่นดินกัมพูชาเนี่ยเราสองชาติเคยรบกันมามากมาย แล้วในอดีต เวียดนามก็ไม่ได้มีศักดิ์ศรีที่จะมาใหญ่กว่าเรานะจนกว่าจนเมื่อเขาชนะสงครามอินโดจีน เขาไล่อเมริกันกลับบ้านไปแล้วเนี่ยเขาถึงมีความยิ่งใหญ่ทางอาวุธเนี่ยสูงกว่าเราวันนี้เขาก็อยู่เป็นหมายเลขสอง ขณะที่เราเนี่ยเป็นหมายเลขสามแล้วก็อินโดนีเซียเป็นหมายเลขหนึ่ง นะฮะในด้านกำลังรบในภูมิภาคนี้นะ
ครับ
เพราะนั้น สิ่งที่เขมรทำเนี่ยไม่ใช่ ไม่ใช่สิ่งที่มันจะเกิดขึ้น
อืม
ตอนนี้พอเราเนี่ยมามามาสร้างสถานการณ์ขึ้นมามามีการจะเดินขบวนในวันที่ยี่สิบแปดอะไรก็ตามแต่มันก็จะไม่ได้รับการสนับสนุนจากประชาชนส่วนใหญ่
อืม
ซึ่งเขา สนใจในเรื่องสงครามมากกว่าเรื่องการเปลี่ยนแปลงรัฐบาล ตอนนี้พอคนที่ออกมาต่อต้านคนที่ออกมาทำการเนี้ยกลายเป็นคนหน้าเดิมเกือบหมด มันก็ยิ่งทำให้ราคามันด้อยลงไป นะผมก็สนิทกับคนหลายคนที่อยู่ที่จะทำการเมื่อพรุ่งนี้ในวันเสาร์เนี่ยนะก็เยอะแยะผมก็เจอพรผมก็กินข้าวกันบ่อย นะแต่ในเรื่องของความคิดความเห็นพวกเราสองคนเคารพในความคิดต่าง นะเคารพกันในความคิดต่างก็เหมือนที่บางคนก็ มาพูดถึงผมกับมาร์กว่าก็คิดไม่เหมือนกันไปนั่งคุยกันทุกวันก็เราให้เกียรติกันไง เรามาพยายามหาเหตุและผลมาเผชิญหน้ากันมาคุยกันแล้วก็หาข้อสรุปเพราะเราสองคนไม่ใช่ผู้ตัดสินชะตากรรมแผ่นดินนี้เราก็ไม่ใช่ เราก็แค่เป็นคนคนหนึ่งสองคนในประเทศที่มีพลเมืองเจ็ดสิบล้านคนเท่านั้นเอง เราก็มีความต่างทางอายุมีความต่างกันทางอาชีพ เราก็คุยกันได้ แล้วก็เห็นไม่ตรงกันได้แล้วก็มาหามุมไหนที่มันใกล้เคียงที่สุดเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นวันนี้ สงครามระหว่างไทยกับเขมร ไม่มีวันเกิดขึ้นนอกจากเราจะบุกเข้าไปเท่านั้นเอง ซึ่งก็คงไม่ทำเราก็คงไม่ทำนะแต่ประชาชนจำนวนหนึ่งอยากให้ทำ ผมเองก็อยากเพราะผมอยาก อยากจะรู้เหมือนกันว่าเราสามารถจะเอาเกาะกงคืนได้ยังไงเอาเขาพระวิหารคืนได้ยังไงในเมื่อเราถูกปล้นไป
อืม
มันไม่ใช่ว่า เออเราอยากก่อสงครามหรือกระหายสงครามหรอกเราแค่เอาสมบัติที่เราควรจะคืนได้คืนมากลับคืนมามันเป็นเกียรติภูมิของความเป็นชาติ มันเป็นศักดิ์ศรีของความเป็นชาติ ถ้าเราไม่สามารถทวงคืนในสิ่งที่เป็นของเราแล้วก็ถูกถูกฝรั่งเศสมาใช้ปืนปล้นนะเราไม่ได้มอบให้ฟรีๆนะเอาปืนมาปล้น เราไปถ้าวันนี้ถ้าเขาอยากเราอยากจะเอาคืนมันก็ควรเป็นสิทธิของเราที่จะเอาคืนนะแต่เราก็ไม่เคยคิดกันเรื่องแบบนี้เราก็อยู่กันแบบว่าถ้อยทีอ้อยสายเห็นเขาเป็นน้องเป็นนุ่งมาตลอดเวลาเพราะนั้น การที่จะเอาเงื่อนไขนี้มาล้มรัฐบาลมันไม่เป็นเรื่องที่มันไม่สมจริงมันไม่เป็นไปตาม สิ่งที่ควรจะเป็นนะเพราะฉะนั้นผมว่ามันก็คือไม่สำเร็จ นอกจากคุณจะสนุกสนานกันไปง่ายๆไปแค่นั้นเอง
พี่เชื่อว่าไม่มีคนมาคนน้อยไม่มีทางชนะไล่รัฐบาลไม่ได้
เรื่อง ผมว่าถ้ามาเป็นหมื่นก็ยังทำอะไรไม่ได้
มาเป็นล้านก็ยังไม่ไปหรอกเพราะว่าเขาเรายังไม่เคยมีใครรัฐชุดไหนไล่รัฐบาลได้สำเร็จนะพี่
คือถ้าเราแก่พอที่จะเห็นวันมหาวิปโยค
อืม
เราแก่พอที่จะเห็นพฤษภาธมิฬ เราแก่พอที่จะเห็นวันที่สฤษดิ์ล้มจอมพลปในการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อย
ครับ
เราก็จะรู้ว่าการเปลี่ยนแปลงของประเทศไทยในอดีตทั้งหมด ไม่เคยเกิดจากข้างล่าง มันเกิดจากกลุ่มผู้อำนาจทะเลาะกัน
อืม
นะจอมพลถนอมจอมพลประภาส บวกกับพลเอกกิตศรีเวลาบวกกับพลตำรวจเอกประเสริฐฤจวงศ์บวกกับพลอากาศทวีจุลทรัพย์ เมื่อตอนเขาปฏิวัติครั้งแรกเขาเป็นห้าเสือ คือคุมหมด กองทัพทั้งหมดและตำรวจ แต่เมื่อมีการเมื่อมีบริหารประเทศยาวไปยาวไปยาวไปจนมีการเอ่อมีการเอ่อดองกันระหว่างจอมพลถนอมจอมพลวาดผ่านพันเอกณรงค์กิติขจร พันเอกณรงค์ก็เป็นคนหนุ่มที่มีอำนาจมากที่สุด มันก็เลยเกิดการ กระทบกระทั่งกันระหว่างผลประโยชน์ จากกลุ่มทุนในครั้งนั้นเป็นต้นว่า เอ่อพลเอกกฤษศรีเวลาเนี่ยเป็นรัฐมนตรีอุตสาหกรรม
ครับ
เพราะนั้นไม่ว่าข้าวไม่ว่าน้ำตาลอะไรเนี่ยก็จะอยู่ใน การดูแลของพลเอกกฤษศรีเวลา แต่เมื่อ มีการปฏิวัติเกิดมีมีการยึดอำนาจเกิดขึ้นแล้วก็เอ่อตั้งให้ณรงค์กิติขจรเนี่ยเป็น เลขาธิการกตปอะไรกันเนี่ยนะซึ่งตัวย่อเขาเล่นๆกันตอนนั้นเขาเรียกว่าเป็นแกสตาโปนะแบบคนไทยชอบเปลี่ยนอ่ะแต่เขามีชื่อของเขาเป็นกรรมการอะไรเดียกตปนะก็มีหน้าที่เหมือนปปชวันนี้อาจจะเหมือนกับปปงอะไรก็ตามหลายตัวแต่เมื่อก่อนอำนาจมันเต็มอยู่ที่นั่นเลยคนเดียวเป็นเลขา พันเอกณรงค์ก็เข้าไปตรวจก็ก็ไปตรวจสอบยุ้งลุงฉางของพ่อค้าต่างๆเนี่ยมันก็เลยเกิดการกระทบกับพลเอกกฤษศรีวรา แล้วก็จากนั้นมาก็ลำปามไปถึงพลอากาศเอกทวีจุลทรัพย์ไปถึงประเสริฐรุจวงศ์เมื่อสามคนนี้เขาออกมา แล้ว เริ่ม ไม่ลงรอย พฤษภาธมิฬก็เกิดขึ้นเอ้ยไม่ใช่วันมหาวิปโยคก็เกิดขึ้นนะเพราะฉะนั้นการที่เรามาเคลมว่ามีนักเรียนธรรมศาสตร์มานู่นนี่นั่นนู่นนั่นเป็นคนเอ่อเป็นคนทำให้เกิดวันมหาวิปโยคเนี่ย มันเป็นความจริงส่วนเดียว แต่ความจริงที่ยิ่งใหญ่กว่ามันก็คือการทะเลาะกันระหว่างผู้ถืออาวุธทั้งสิ้นทั้งปวง เหตุการณ์นี้มาต่อกันที่พฤษภาธมิฬมันก็เหมือนกันอีก นะมันก็เหมือนกันอีกคือรุ่นห้าขึ้นมายึดเอ่อยึดอำนาจรุ่นเจ็ดของเอ่อรุ่นเจ็ดจปรเจ็ดกับรุ่น ต่างๆที่เป็นอาวุโสกว่า เขาไม่เล่นด้วย มันก็เลยเกิดการสร้างพฤษภาธมิฬขึ้นมานะเพราะฉะนั้นเนี่ย ม็อบที่เกิดขึ้นที่เปลี่ยนแปลงแผ่นดินได้แต่ละครั้งเนี่ย มันไม่ได้เริ่มจากข้างล่าง มันไม่ได้มาจากรากหญ้า รากหญ้าเป็นส่วนผสมเท่านั้นเอง ของเหตุการณ์ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันเสาร์ผมก็เชื่อว่า ไม่มีทางที่มันจะเป็นไปได้แล้วยิ่งเมื่อนายกมามา มาแถลงการวันที่เขาไปผิดพลาด เรื่องเกี่ยวกับการยกหูคุยกับคุณเซน มันก็ทำให้ เอ่อทุกคนทุกคนเนี่ยตื่นเต้นเราเองก็ตื่นเต้นเราเองก็พูดว่าถ้าอุ๋งอิงพูดว่า ไม่เออทหารของเราเออไม่ใช่พวกเราเนี่ยถ้าฟังแค่ประโยคเดียวมันก็คือ ผิดพลาดมากแต่ถ้าเราไปดูเจตนาทั้งหมดดูสิ่งที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดแต่ละเรื่องที่มันเกิดขึ้น มันก็ต้องดูกันที่เจตนาก่อนเพราะเจตนาเขาน่ะคือไม่ให้เกิดสงคราม และทันทีที่มีนายทหารต่างๆมายืนตอนที่อุ๋งอิงเนี่ยออกมาพูดเรื่องสถานการณ์ต่างๆแถลงต่างๆมาถึงสองครั้งสองคราเนี่ย แล้วอุ๋งอิงได้ใช้คำว่ารัฐบาลกับทหารเป็นหนึ่งเดียวกันเนี่ย อันนี้ผมว่ามันมีน้ำหนักสำหรับการเมืองไทยนะ แล้วก็มามีประโยคนึงซึ่งซึ่งเอ่อเอามาพูดก็คือมหาดไทยเป็นบ้านทหารเป็นรั้ว อ่าอันนี้ก็เป็นประโยคใหม่นะเราเคยได้ยินแต่
ประเทศเป็นบ้าน
ประเทศเป็นบ้านทหารเป็นรั้ว
อืม
นี่มันเป็นการแปลว่ามหาดไทยก็คือการ สมพงษ์กันระหว่างกองทัพกับรัฐบาลในขณะนี้ เพราะฉะนั้นถ้ากองทัพกับรัฐบาลยังยังปรองดองยังเหนียวแน่นกันอยู่แบบเนี้ย ใครก็ตามที่จะเปลี่ยนแปลงเนี่ยคงเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้เลย นะฮะแล้วถ้าถามว่าแล้วสสที่มีอยู่วันนี้ ถ้าเขาอยู่กันแบบเก่า ไม่มีพรรคประชาชนมาหายใจรดต้นคอในทุกพื้นที่ เขาอาจจะทะเลาะกันจริงได้ทะเลาะกันแบบเอาเป็นเอาตายได้แต่ในวันนี้ที่ทุกคนเนี่ยทุกคนที่เป็นสสเนี่ยจะรู้ว่าพรรคประชาชนอยู่เอ่อ อยู่ข้างหลังในทุกๆตำแหน่งในทุกๆพื้นที่เลือกตั้งเขาไม่มีวันหรอกครับที่จะยอมยุบสภา นะเพราะฉะนั้นวันนี้ ฝ่ายที่ไม่ใช่พรรคประชาชนวันนี้ต้องถึงไงก็ต้องกอดคอกันไปจนกว่าจะครบสมัยเพราะฉะนั้นเรื่องยุบสภาเป็นเรื่องที่ลืมไปได้เลย นะไม่ว่าจะมองจากมุมไหนนะนอกจากมองจากมุมของพรรคประชาชนเองซึ่งต้องการยุบสภา นะแต่การยุบสภาผมก็ไม่ใช่ว่าคนทั้งพรรคนะ อาจจะมีแค่เท้งคนเดียวที่อยากให้ยุบสภาเพราะอะไรไหมเพราะถ้ายุบสภามันก็ต้องมีการเสนอตัวนายกคนใหม่ไง เท้งก็จะกลายเป็นว่าที่นายกอีกหนึ่งเบอร์
อืม
ของพรรคประชาชนแล้วเป็นพรรคที่มีประชาชนหนุนมากที่สุดในการเลือกตั้งด้วย คนคนหนึ่งซึ่งวันหนึ่งไม่ได้มีอะไรเลยในประเทศนี้ ใช้เวลาแค่สามปีกลายเป็นคนเต็งหนึ่งของนายกรัฐมนตรีเนี่ยมันมันน่าสมพิจมันน่าชื่นชมนะมันน่าจะหลงไหลนะ
อืม
เพราะนั้นเนี่ย ก็บันเร็วไปผมก็บอกว่าเท้งเร็วไปเพราะ สิ่งที่คุณต้องการเนี่ยมันเห็นชัด มันเป็นสิ่งที่คุณได้คนเดียว แต่การยุบสภามันไม่ได้เกิดอะไรขึ้นมาเลยนอกจากความวุ่นวายมากขึ้น นะเพราะนั้น ก็จบไปเรื่องยุบสภา เรื่องลาออก เป็นเรื่องสุดท้ายที่ทักษิณจะคิดได้อีก เพราะถ้าลาออกไปวันนี้เขาไม่มี ชินวัตร เป็นโยงใยเลย นะถ้าลาออกคือจบ ถ้าจะเอาอีกคนนึงก็จะเอาท่านอัยการมาเป็นหรือไม่ ก็ส่งต่อไปให้คุณ ให้อนุทินก็ไปได้เพราะอนุทินเนี่ย ได้ถูกการเมืองเนี่ยลึกความลึกซึ้งของการเมืองก็ดีความผิดพลาดที่เขาสะสมไว้ระหว่างที่มีอำนาจก็ดีความแค้นดั้งเดิมตั้งแต่สมัยสิบเจ็ด สิบแปดปีที่แล้วก็ที่ คุณ เนวินกับคุณอนุทินเนี่ยออกไปสนับสนุนคุณอภิสิทธิ์ขึ้นมาโดยล้มคนที่พรรค พลังประชาชนในวันนั้นจะหนุนขึ้นมาก็คือพลตำรวจเอกประชาพรหมนอก
อืม
แล้วก็หักหลังเข้าไปโดยเอากำลังส่วนหนึ่งเนี่ยจากพรรคพลังประชาชนกลับไปหนุนคุณอภิสิทธิ์เนี่ย ทำให้คุณทักษิณต้องอยู่เมืองนอกนานไปถึงสิบเจ็ดปีเนี่ยมันเป็นสิบ สิบเจ็ดปีแห่งความหลัง สิบเจ็ดปีแห่งความทรงจำสิบเจ็ดปีแห่งความแค้นเคือง นะเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่คุณทักษิณอาจจะเอามาใช้ตัดสินในการโดดข้ามขั้ว เขาก็ไม่ได้แค่ยุบสามปอนะ เขาเพิ่มตัวนอไปอีกตัวนึงด้วย นะวันนี้ก็ทุกอย่างก็เป็นไปตามนั้นแหละนะวันนี้คุณอนุทินไม่มี ไม่มีโอกาสใดๆเลยที่จะเป็นนายก เพราะเมื่อมีคำว่าจริยธรรมเข้าไปเป็น เป็นเขื่อนใหญ่เนี่ย มันกลืนกินคุณอนุทินไปแล้วจากการที่มีบ้านอยู่ในเขากระโดงมี ที่ดินมากมายที่ปากช่องนะ อะไรต่างๆเนี่ยคำว่าจริยธรรมมันก็บทขยี้คุณอนุทินไปจนเรียกว่าเรียบร้อยแล้ว วันนี้ในเวทีจริงๆเนี่ย พรรคประชาชนก็ไม่มีนายก มันเหลืออุ๊งอิ๊งคนเดียวไง ที่มีความโดดเด่นที่สุด
แล้วลุงพีเป็นได้ไหม
ลุงพีวันนี้แค่แค่ปกครองพรรคท่านเองเนี่ยท่านยังเอาไม่รอดเลย นะฮะ เอ่อแต่มันก็เป็นไพ่ที่คุณทักษิณอาจจะใช้ได้ถ้าจำเป็น แต่เขาก็เซฟไว้ดีกว่า ไม่มีใครเอาล้ออะไหล่มาวิ่งเป็นมาใส่ล้อหน้ารถยนต์นะฮะเพราะล้ออะไหล่เนี่ยมันถูกเก็บนานไม่ได้วิ่งถ้ามาใส่ล้อหน้ารถยนต์มันก็จะระเบิดถ้าวิ่งเร็ว เพราะฉะนั้นล้ออะไหล่ก็คือล้ออะไหล่แต่ไม่มีใครที่ขับรถโดยไม่เอาล้ออะไหล่ไปด้วยถ้าเดินต้องเดินทางไกลเพราะฉะนั้นผมว่าคุณพีรพันธ์เนี่ยยังเป็นล้ออะไหล่ของพรรคของรัฐบาลในขณะนี้อยู่ นะ มันน่าจะเป็นอย่างนั้น มันก็คงไม่มีอะไรแปลกไปกว่านี้นะฮะ แล้วภาพที่ทำให้ประวัติศาสตร์ต้องบันทึกไว้คือ ภาพหรือคำพูดว่า รัฐบาลกับทหารกับกองทัพเป็นหนึ่งเดียวก็ดี นะฮะ แล้วภาพที่มายืนสนับสนุนรัฐบาลในระหว่างการแถลงข่าวเกี่ยวกับกัมพูชาก็ดี ผมว่าประเทศเนี่ยหรือทหารกับรัฐบาลเนี่ยก็ต้องกลมกลืนกันในภาวะ ซึ่งโลก กำลังมากมายไปด้วยสงคราม แล้วเราเองก็เป็นจุด ที่มัน มันต้องระวังตัวระหว่าง เราเองเนี่ยกับจีนเราเองกับอเมริกาเนี่ย เราเองก็อยู่ในที่วางตัวลำบากมาก นะถ้าไม่ส่งคนเออเออไม่ส่งอุยกูไออุยกูอ่ะกลับไปจีนก็โกรธเรา พอเราส่งไปอเมริกันก็โกรธเรา วันเนี้ย การเป็นรัฐบาลในขณะเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องเราจะมาทะเลาะเบาะแว้งกันระหว่างคนไทยกับคนไทยหรือคนที่ไม่มีราคาที่จะเติบโตมาเป็นรัฐบาล แต่ได้ก่อได้ก็พยายามอย่างเดียวที่ล้มรัฐบาลก็ไม่ใช่เพื่อเปลี่ยนแปลงการปกครองของตัวเองเพื่ออะไรก็ไม่รู้ไงคำตอบมันไม่ชัดไง นะถ้าคุณเปลี่ยนแปลงประเทศแล้วคุณต้องมาขึ้นมาเป็นอย่างเงี้ยคุณประกาศเลยว่า คุณจะล้มรัฐบาลนี้ให้ได้ล้มการปกครองนี้ให้ได้เพื่อคุณจะประกาศสถานการณ์ปกครองของคุณเองมาผมว่าคุณพูดอย่างนั้นมันโก้กว่านะ โก้กว่าที่จะทำลายโดยไม่รู้เป้าหมายชัดเจนคือเอาออกเท่านั้นแล้วใครมาก็ไม่รู้ หนุนใครก็ไม่ได้บอก นะถ้าคุณจะปล่อยเอ่อเอ่อจะทำการเปลี่ยนแปลงเอาวิ่งออกแล้วคุณประกาศให้ชัดว่าคุณจะเอาใครมา แล้วถ้าประชาชนยังศรัทธาเนี่ยในคนที่พวกคุณพูดถึง มันก็จะมันก็จะเกิดกำลังขึ้นมานะแต่นี่ว่า แต่ถ้าคุณจะมายังไงอ่ะ คุณก็ต้องแก้รัฐธรรมนูญถ้าคุณประกาศว่าการชุมนุมเนี่ยเราจะเอารัฐธรรมนูญนี้ออกไปเลย มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงการบริหารประเทศ ใครก็ตามที่อยู่ในม็อบ ประกาศว่าเขาจะเป็นผู้ยึดอำนาจอย่างที่คุณสุเทพเขาเคยทำคือผมจะเป็นรัฐาธิปัตย์
อืม
ตอนปวส อันนั้นแหละมันเกิดอำนาจได้เพราะคนที่จะไปหนุนเขาเห็นอนาคต เขารู้จุดจบ แต่วันนี้ไม่นี่ คุณออกมานั่งชุมนุมกันแล้วก็พูดไปโดยที่คุณไม่รู้ว่าจะเอาใครมาเป็นพรรคไหนมาเป็น เอ่อพรรคประชาชนพวกคุณก็ค้านเขาเต็มที่ทั้งที่เขามีร้อยห้าสิบเสียงพรรคที่ใหญ่ที่สุดในการเลือกตั้งแล้วพวกคุณก็ไม่เอาเขา เออแล้วพวกคุณก็ขวางคุณประยุทธ์ระหว่างที่คุณประยุทธ์เป็นนายกมาตั้งเก้าปีพวกคุณก็ขวางเขาอยู่ มาเป็นเศษสามเมื่อเขาแล้วพวกคุณก็ถางเขาอยู่แล้วพอเป็นคุณก็ขวางอีกแล้วคุณเอาประชาชนไป เอาอะไรไปตัดสินใจอยู่ข้างคุณได้ เมื่อมันไม่เห็นอนาคตอ่ะไม่รู้เป้าหมาย ถ้าคุณซื้อลอตเตอรี่ที่ไม่รู้ว่าออกรางวัลเมื่อไหร่เนี่ยคุณกล้าซื้อไหม
อืม
เออไม่กล้าซื้อถ้าคุณไปซื้อลอตเตอรี่คุณต้องมีวันที่ออกออกรางวัลออกชัดเจนว่าวันที่สิบห้าเดือนนี้นะ ถ้าเขาไม่ใส่วันที่มาซื้อไปเถอะเมื่อออกออกเมื่อไหร่แล้วจะบอกลอตเตอรี่นั้นก็ขายไม่ได้เหมือนกันนะผมกำลังพูด ในเรื่องเดียวกันเนี่ยแหละแบบเนี้ยแหละเพราะฉะนั้นผมบอกว่าถ้าพวกคุณเลิกได้ เลิกก็เถอะ มันไม่ใช่เวลาของการมาสร้างความวุ่นวาย ถ้าคุณจะเปลี่ยนแปลงรัฐบาลคุณก็ต้องบอกว่าใครคือรัฐบาลที่คุณต้องการ ให้มันชัด นะถ้ามันถูกใจ ผมเองก็อาจจะไปนะแต่งานนี้ ผมก็ไม่ชวนมาไปเพราะมาต้องคิดเองกันใช่ไหมเขาต้องคิดเองว่าเขาจะไปไม่ไป
อืม
ผมก็เห็นด้วยว่าคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยยังเยาว์ไปเกินไปสำหรับการบ้านเมืองที่กำลังมากมายไปด้วยสถานการณ์เยอะแยะแต่มันไม่ใช่อุ๊งอิ๊งครับ ถ้าคุณยอมรับความจริงโดยบริสุทธิ์ใจคุณต้องรู้ว่าขณะนี้ผู้ปกครองประเทศตัวจริงก็คือคุณทักษิณ เขาคือทักษิณ ไม่ว่าคุณจะหาว่าเขามาครอบงำครอบงำอะไรก็ตามแต่ คุณโกหกตัวเองอ่ะ ถ้าคุณไม่ยอมรับร่างคุณทักษิณในวันนี้คุณกำลังโกหกแม้กระทั่งตัวคุณเองอ่ะ คุณไปชักจูงประชาชนให้ไปหลงทางในสิ่งที่คุณเองก็ไม่เชื่อมันเป็นเป็นจริง อันนี้แหละ แต่มัน ที่มันเกิดขึ้นคือความวุ่นวาย ความวุ่นวายขณะที่โลกกำลังวุ่นวายอย่างยิ่งเลย และเราเองกำลังอยู่ในภาคที่ประชาชนกำลังยากจนอย่างถึงที่สุด ถ้าพวกคุณก่อม็อบขึ้นมาเพื่อจะเปลี่ยนแปลงการอำนาจของเผด็จการเศรษฐกิจ คุณเรียกร้องเพื่อจะเปลี่ยนแปลงมันอย่างเงี้ย ผมว่าประชาชนอยู่ข้างคุณได้ แต่ไม่ใช่แบบนี้
ก็ มันแบตแบตแบตหมดพี่แบตหมดพี่เสียแบตแล้วไลฟ์แล้วพี่ก็อ่านดูตรงนี้ดีกว่าเพราะคนพี่กำลังเยอะเลยต่อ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 นี่หน่อย
No signal แบตหมด
ต่อต่อไฟพี่ต่อต่อไฟต่อไฟเข้าไปไม่ไม่ต้องใช้จอพี่พี่ต่อเลยของพี่ยังไม่ไม่หลุดนะ
เดี๋ยวนี้เหรอ
มีมีไอ
ต่ออะไร
ไม่เป็นไรว่าว่าว่าก่อนอันนี้ก็ไปกับมาก่อนนะ
แบตแบต ไม่เอาแบตไม่ได้เอาแบตของพี่ไงแบตพี่อะ ไอไม่มีไม่มีไอสายต่อไฟไฟฟ้าเข้าเหรอ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
เออเอาเอาเอาหน่อยของพี่เขากำลังคนเยอะเลย
เด้อ
เยอะดิโอ้โหแปดเก้าร้อยคน มันยังไม่หลุดอ่ะเอามีไอ้ที่ชาร์จไหมที่ชาร์จเร็ว
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเออ